ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม เอามาเก็บรันกันต่อ เก็บไปแล้วสี่ครับผมเมื่อกี้นี้ กดท่ายังไงไม่รู้ไม่ติดแต่ติดตัวนะครับผม ติดแล้วตัวนึงเลยเก็บมาสี่กระบอกครับผม ติดตัวนึง นี่หมายน้ำแค่นี้ ยากๆเงี้ยดูดิท่านผู้ชม เห็นโซ่ดักโซ่งแล้วผม เห็นน้ำต้องอัดดักอย่างเดียวผมมีไหมไม่มีไม่รู้ครับผมดักแล้ว แต่รู้ๆแน่นๆไหม แน่นๆนะจ๊ะ ท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่ด้วยว้า ชมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฮ่าฮ่ามาอย่างเงี้ยดูผมได้เลย แน่นๆนะ เอา หนูได้ตัวเดียว เปลี่ยนแนวมาทางนี้ต่อ เนาะ อุ้ยนี่ไงเห็นตัวแล้วท่านผู้ชม ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว นี่ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว ถอยไปแล้วถอยไปแล้วตัวใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยครับใหญ่ด้วยครับ นี่ใหญ่ด้วยถอยไปแล้ว ถอยไป นี่ครับเห็นตัว โอ้โห อะไรใหญ่ตัวนี้ โอ้หนักเลย เปิดไฟให้ดูดิจะเห็นไหม โอ้ใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชม แต่มันไม่เห็นนะดิ ข้างใน เฮ้ย เอาหนูไม่มานครับผมดูดิตัวเดียวหลุดไปสอง โห หลุดไปสองตัว โอ้ลุงนี้ทิมอย่างนี้ก็ดีทิมทุกอันติดทุกอันเลยเนี่ย ทิมน้อยไป ไปทิมทางนู้นข้างหลังนู้น โหปลาไหลอยู่ในนี้เองตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย เมื่อกี้เห็นหัวแล้วตัวที่สองทางนี้ แรกลืมถ่ายไว้ ไม่ได้ลืมถ่ายอะ เราถ่ายแล้วเราไม่ได้กด ลืมกด น่าจะอยู่ในหญ้ามั้งครับผมท่านผู้ชม อยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันคงไม่ออกมาเนาะ อ่ะ ได้อยู่ สามตัวเลยเว้ย ของตัวนี้ทางนี้ใหญ่ โอ้โหมกแอบตรงนี้เองเริ่มเลย โอ้โห แต่ฉันดิ นี่ท่านผู้ชม เหนื่อยนะอันนี้ เหนื่อยครับผมถ่ายทำคลิปเลย อะไร มีตัวนี้ น้ำไม่ค่อยลงเงี้ย ไม่มีครับผม อย่างน้อยเราก็ได้สามแล้วครับ น่าอยู่ถังหญ้าครับอะไร ตัวสวยด้วย นี่ล่ะ นี่ แยกลึกทางนี้ลึกครับทางนู้นตื้น สักตัวได้ไหม แก้เขิน ปูป่ะอันเนี้ย น่าจะเป็นปูเนาะ โอ้โหปูอะไรล่ะ ท่านผู้ชมขยะเข้าไป ถึงว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ปลาทอดผมนะ แสดงว่าตอนแทงน่าจะอันนี้ท่านผู้ชม ยะดุนเข้าไป ไม่ดูอันสุดท้ายมั้ย กินออกเลยห้อย ไหนวะคนนู้นเอ้าได้สามตัวก็ยังดีปลาไหลสอง เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวดูผลงานกันที่บ้านครับไอ้ปลาไหลเนี่ย โอ้โหติดตรงหญ้านี่เองโอ้โห มันมีทิ่มในหญ้าเยอะๆก็ดี นี่ โอ้ตัวที่สองเนี่ยตัวเบลอเลยอะ มันหงายท้องท่านผู้ชม มันไม่ได้คว่ำหรอก อะไร ติดไหม ติดไหม ว้าได้สองตัวท่านผู้ชม ไปครับไปดูผลงานกันที่บ้านนี่ปลาไหล โอเคที่บ้านดูกันใหญ่ไหม ยังดีครับผมยังได้อยู่ มาไม่เสียเที่ยวครับผมอะ มาติดดักด้วย ท่านผู้ชมผลงานเราครับได้สามตัวนะปลาไหล โอ้ยใหญ่เลยตัวเลยครับ สองตัวที่ว่าได้ที่ถ่ายต้นคลิปนะดูดิ สองตัวน่าจะโลครับ ตัวก็เพิ่งโลแล้วครับเนี่ยดูดิ โอ้ยใหญ่ใหญ่ อย่างใหญ่อะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผม